สวัสดีครับ มาถึง EP ที่ 64 นี้แล้วนะครับ EP นี้เราจะมาทำตัวหนังสือสไตล์นี้กันนะครับผม ดูเหมือนจะเป็นตัวที่แบบซูมเข้าไปนะครับผม ว่าแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม เริ่มแรกนะครับผม เราก็จะใช้เครื่องมือ Type 2 นี้นะครับผม พิมพ์ข้อความขึ้นมานะครับผม อย่างตัวอย่างของเราเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวเลขนะครับ เลข 69 นะครับผม ด้วยความที่พื้นหลังเป็นสีดำนะครับ เราเปลี่ยนสีตัวหนังสือเป็นสีขาวก่อนนะครับ แล้วก็ขยายมันให้เห็นชัดๆหน่อย นี่นะครับ จัดให้เข้ากลางนะครับผม อย่างนี้นะครับ เพื่อความสวยงามลองเปลี่ยนเป็น ฟอนต์ที่แบบ ใช้เป็นน้ำหนักที่หนาหน่อยนะครับ เราใช้ Mylit Pro Black นี่นะครับผม จัดให้เขาออกห่างกันนิดนึง จากนั้นก็สลับนะครับผมให้ ตัวหนังสือเนี่ยโปร่งแล้วก็มีสโตรกเป็นสีขาวนะครับผม มาที่ตรงนี้นะครับ สลับด้านกันนะครับผม ตอนนี้ก็สลับด้าน ย่อตัวหนังสือนี้ลงไปนะครับผม เปลี่ยนสโตรกนี้เป็น สีดำนะครับ อ๋อ ไม่ใช่ครับ ทำการ Copy นะครับ ไปที่ Edit นะครับ ไปที่ Copy นะครับ เปลี่ยนสโตรกสีขาวนี้เป็นสีดำนะครับผม แล้วก็ทำการ วางตัวที่เรา Copy เมื่อกี้ไว้นะครับ Edit เป็น Paste in Front นะครับ เพื่อวางไว้ข้างหน้าที่เดิมนะครับ ขยายตัวหนังสือที่ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ จากนั้น เราก็ ทำการ เลือกทั้งสองตัวหนังสือนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีดำนะครับ เพราะพื้นหลังเป็นสีดำเราเลยมองไม่เห็นนะครับ คราวนี้ก็ไปที่ Object นะครับ ไปที่เครื่องมือ Blend นะครับ ไปที่ Make นะครับผม คราวนี้ไปที่ Object อีกครั้งนะครับ ไปที่ Blend นะครับ ไปที่ Blend Option นะครับผม เลือก Specify Step นะครับ ก็ใส่จำนวนไปนะครับว่าเราต้องการที่จำนวนเท่าไหร่นะครับผม 35 กำลังดีนะครับ กดปุ่มโอเคครับผม ถ้าเราอยากจะให้มันตัวใหญ่กว่านี้นะครับ ใช้ตัว direction tool นี้ครับ ตัวลูกศรสีขาวเนี่ย เลือกข้างหน้านี้นะครับ แล้วก็ทำการขยายนะครับ อยากให้ได้แรงๆหน่อยก็เปลี่ยนเป็นสีแรงๆนะครับ อย่างที่ผมชอบเนี่ย ก็จะเป็นสีแดงนะครับ เท่านี้ก็ได้แล้วครับผม ถ้าเราต้องการจะเลือกข้างหลังนี้นะครับ สามารถไปที่ layer นี้นะครับ เลือกตัวด้านหลังนี้นะครับ ที่เป็นสีดำ แล้วก็ ขยับได้ครับ ครับผม ตอนนี้มันก็เลื่อนมาแล้วนะครับผม เป็นไงบ้างครับผม ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผม ถ้าเกิดยังไงก็ลองกลับไปทำดูนะครับผม สำหรับ EP นี้ถ้าหากถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยว EP หน้านั้นเราจะมาทำเรื่องอะไรนั้นกัน ก็ติดตามนะครับผม สำหรับ EP นี้สวัสดีครับ